สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสกุลทิพย์ เนียมสวัสดิ์วงศ์ ชั้นม ห้าทับหก เลขที่ สิบหก ค่ะ
ดิฉันนางสาว Korawee Meemor ชั้นม ห้าทับหก เลขที่ สามสิบสอง ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุพัชญา กุลนาม ชั้นม ห้าทับหก เลขที่ สามสิบแปด ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาอธิบายการหมุนเวียนเลือดและการลำเลียงเลือดเข้าสู่หัวใจค่ะ
หลอดเลือดนะคะก็จะแบ่งเป็น สาม อย่างใหญ่ ๆ ก็คือ ตระกูล A artery นำเลือดออกออกจากหัวใจค่ะ จะแบ่งเป็น สาม อย่างเรียงจากเล็กไปใหญ่ arteriole artery aorta นะคะ และต่อไปก็คือตระกูล vein นำเลือดเข้าสู่หัวใจ แบ่งออกเป็น สาม อย่างเรียงจากเล็กไปใหญ่ Venal vein vena cava และสุดท้ายนะคะ capillary หลอดเลือดฝอยจะพบได้ตามร่างกายค่ะ
เอเทรียมขวานะคะ รับเลือดจากเวนาคาวาค่ะ เมื่อบีบตัวเลือดจะไหลเข้าสู่เวนทริเคิลขวาโดยผ่านลิ้นไตรคัสปิดค่ะ เวนทริเคิลขวารับเลือดจากเอเทรียมขวาค่ะ เมื่อบีบตัวเลือดจะไหลผ่าน
ลิ้น
ลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนา
เข้าสู่
เข้าสู่พัลโมนารีอาร์เทอรีค่ะ พัลโมนารีอาร์เทอรีลำเลียงเลือดไปยังปอดทั้งสองข้างเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ พัลโมนารีเวนนำเลือด
จากปอด
นำเลือดจากปอดทั้งสองข้างเข้าสู่เอเทรียมซ้ายค่ะ
เอเทรียมซ้ายนะคะ รับเลือดจาก pulmonary vein เมื่อบีบตัวเลือดไหลเข้าสู่เวนทริเคิลซ้ายโดยผ่านไบคัสปิดวาล์วค่ะ เวนทริเคิลซ้ายรับเลือดจากเอเทรียมซ้าย เมื่อบีบเมื่อบีบตัวเลือดไหลผ่านลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาเข้าสู่เอออร์ตาผ่านหลอดเลือดต่างๆ artery แล้วก็ arteriole ค่ะ และจะส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็เลือดเสียนะคะ ก็จะกลับมาทาง superior vena cava แล้วก็ inferior vena cava ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ